นะคะก็จะคือเป็นการขยายตัวของชุมชนเมืองนะคะ การขยายตัวของชุมชนเมืองที่ เขตภาษีเจริญค่ะทำให้ชุมชนเมืองนี้ มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจสภาพแวดล้อมนะคะ ก็จะเป็นทีมข่าวของมหาวิทยาลัยสยามค่ะ
ครับ
ในปัจจุบันการเจริญเติบโตมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของชุมชนเมืองในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางสภาพแวดล้อมที่ถูกทำลาย เนื่องจากการขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้หากการขยายตัวของชุมชนเมือง ส่งผลให้เกิดการสร้างแหล่งอสังหาริมทรัพย์ หรืออุตสาหกรรมต่างๆ สิ่งเหล่านี้ก็จะยิ่งส่งผลให้เกิดการใช้ทรัพยากรทำลายสิ่งแวดล้อมเป็นจำนวนมาก ซึ่งความเจริญเหล่านี้ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเศรษฐกิจ และด้านวิถีชีวิตของคนในเขตภาษีเจริญเป็นอย่างมาก
การที่ความเจริญมันเข้ามาครับ มันก็ส่งผลให้ธรรมชาติที่มันเคยอยู่เนี่ยมันถดถอยไปเนาะ ก็ถ้าเกิดทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะ balance ตรงส่วนของธรรมชาติ แล้วก็ความเจริญเข้าด้วยกันเนี่ยมันก็จะโอเคมากก็ประมาณนี้ครับ
ร่มรื่นดี เพราะว่ามันจะมีต้นไม้มีป่าหญ้า พวกป้าก็เสียดายอยู่แต่ว่าก็ไม่รู้ทำไงเนาะในเมื่อบ้านเมืองเรากำลังจะเจริญก้าวหน้า
ให้เดินทางไปเรียนหรือว่าไปทำงานอย่างนี้ได้สะดวกขึ้นนะคะ แต่ข้อเสียก็คือทำให้ต้นไม้แล้วก็ทรัพยากรน้อยลง
เขตภาษีเจริญเมื่อในอดีตนั้นมีลักษณะเป็นร่องสวน และทำอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก แต่ในปัจจุบันเมื่อความเจริญเข้ามาในพื้นที่ สภาพสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติเหล่านั้นต่างก็เปลี่ยนแปลงไป ไม่เหลือแม้แต่เค้าโครงเดิมให้เห็น อาจารย์ดร.กุลธิดา จันทร์เจริญ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเพื่อพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยสยาม ได้ให้ความเห็นว่า แม้ความเจริญจะเข้ามากล้ำกรายในเขตภาษีเจริญไปแล้วก็ตาม แต่สภาพแวดล้อมสุขภาวะของคนในพื้นที่เอง ก็จะสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ควบคู่กับความเจริญนี้ได้ด้วยเช่นกัน
ภาษีเจริญเดิมทีนะคะ คนที่นี่เป็นชาวสวนทำหน้าที่ในเรื่องของการทำเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ต่อมาเนี่ยความเจริญก็เข้ามาก้ำกลายเช่นเดียวกับคนกรุงเทพทั่วไปค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการคมนาคมที่นี่เริ่มมี การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเมื่อมีรถไฟฟ้าเกิดขึ้นนะจะเห็นได้ว่าคอนโดเกิดขึ้นมากมายนะคะการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่เนี่ยเกิดขึ้นเห็นอย่างชัดเจนนะคะเราจึง เริ่มเชิญชวนชุมชนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในการที่จะทำการพัฒนาภาษีเจริญให้เป็นพื้นที่สุขภาวะก่อนที่ สิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมจะถูกเปลี่ยนแปลงจากความเจริญให้มากขึ้นด้วยเราหวังใจว่าเมื่อความเจริญมาถึง สภาวะสุขภาวะของคนในพื้นที่เองก็จะสามารถที่จะอยู่คู่กับความเจริญนี้ได้
ถึงความเจริญในด้านต่างๆ จะนำมาสู่ปัจจัยความสะดวกสบายหลายอย่างในชีวิตคนเมือง แต่คุณเคยมองกลับกันไหมว่า ความเจริญเหล่านี้ย่อมทำลายทรัพยากรสิ่งแวดล้อม และเปลี่ยนวิถีชีวิตคนมากเพียงใด
นะคะก็จะคือเป็นการขยายตัวของชุมชนเมืองนะคะการขยายตัวของชุมชนเมืองที่ เขตภาษีเจริญค่ะทำให้ชุมชนเมืองนี้
อืม
มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจสภาพแวดล้อมนะคะก็จะเป็นทีมข่าวของมหาวิทยาลัยสยามค่ะ
อ่าครับ
ในปัจจุบันการเจริญเติบโตมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของชุมชนเมืองในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางสภาพแวดล้อมที่ถูกทำลาย เนื่องจากการขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้หากการขยายตัวของชุมชนเมือง ส่งผลให้เกิดการสร้างแหล่งอสังหาริมทรัพย์ หรืออุตสาหกรรมต่างๆ สิ่งเหล่านี้ก็จะยิ่งส่งผลให้เกิดการใช้ทรัพยากรทำลายสิ่งแวดล้อมเป็นจำนวนมาก ซึ่งความเจริญเหล่านี้ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเศรษฐกิจ และด้านวิถีชีวิตของคนในเขตภาษีเจริญเป็นอย่างมาก
การที่ความเจริญมันเข้ามาครับมันก็ส่งผลให้ธรรมชาติที่มันเคยอยู่เนี่ยมันถดถอยไปเนาะ ก็ถ้าเกิดทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะ balance ตรงส่วนของธรรมชาติแล้วก็ความเจริญเข้าด้วยกันเนี่ยมันก็จะโอเคมากก็ประมาณเนี้ยครับ
ร่มรื่นดี เพราะว่ามันจะมีต้นไม้มีป่าหญ้า พวกป้าก็เสียดายอยู่แต่ว่าก็ไม่รู้ทำไงเนาะในเมื่อบ้านเมืองเรากำลังจะเจริญก้าวหน้า
ให้เดินทางไปเรียนหรือว่าไปทำงานอย่างนี้ได้สะดวกขึ้นนะคะ แต่ข้อเสียก็คือทำให้ต้นไม้แล้วก็ทรัพยากรน้อยลง
เขตภาษีเจริญเมื่อในอดีตนั้นมีลักษณะเป็นร่องสวน และทำอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก แต่ในปัจจุบันเมื่อความเจริญเข้ามาในพื้นที่ สภาพสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติเหล่านั้นต่างก็เปลี่ยนแปลงไป ไม่เหลือแม้แต่เค้าโครงเดิมให้เห็น อาจารย์ดร.กุลธิดาจันเจริญ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเพื่อพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยสยาม ได้ให้ความเห็นว่า แม้ความเจริญจะเข้ามากล้ำกรายในเขตภาษีเจริญไปแล้วก็ตาม แต่สภาพแวดล้อมสุขภาวะของคนในพื้นที่เอง ก็จะสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ควบคู่กับความเจริญนี้ได้ด้วยเช่นกัน
ภาษีเจริญเดิมทีนะคะ คนที่นี่เป็นชาวสวนทำหน้าที่ในเรื่องของการทำเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ต่อมาเนี่ยความเจริญก็เข้ามาก้ำกลายเช่นเดียวกับคนกรุงเทพทั่วไปค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการคมนาคมที่นี่เริ่มมี การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง เมื่อมีรถไฟฟ้าเกิดขึ้นนะจะเห็นได้ว่าคอนโดเกิดขึ้นมากมายนะคะ การเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่เนี่ยเกิดขึ้นเห็นอย่างชัดเจนนะคะ เราจึง เริ่มเชิญชวนชุมชน แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ในการที่จะทำการพัฒนาภาษีเจริญให้เป็นพื้นที่สุขภาวะก่อนที่ สิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมจะถูกเปลี่ยนแปลงจากความเจริญให้มากขึ้น ด้วยเราหวังใจว่าเมื่อความเจริญมาถึง สภาวะสุขภาวะของคนในพื้นที่เองก็จะสามารถที่จะอยู่คู่กับความเจริญนั้นได้
ถึงความเจริญในด้านต่างๆ จะนำมาสู่ปัจจัยความสะดวกสบายหลายอย่างในชีวิตคนเมือง แต่คุณเคยมองกลับกันไหมว่า ความเจริญเหล่านี้ย่อมทำลายทรัพยากรสิ่งแวดล้อม และเปลี่ยนวิถีชีวิตคนมากเพียงใด